สวัสดีครับ ช่างดอยโซล่าเซลล์ครับวันนี้ครับ เรามาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ออนกริด ชุด 3.3 กิโลวัตต์นะครับ บ้านคุณพี่นางครับคุณนก บ้านลำพูนป่าสัก นะครับเป็นชุด ยี่ห้อ PSI ครับครบเซตเลยนะครับ วันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีตแล้วก็ ใช้ L feet นะครับ 12 เซนครับเพื่อยึดบนหลังคา เมทัลชีตครับ นะครับ ทีมงานช่างดอยโซล่าเซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มยินดีให้บริการครับผม นะครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการวัดระยะของ แผงโซล่าเซลล์กับบนหลังคาเมทัลชีตบ้านลูกค้าครับ วันนี้ บนหลังคาเราติดได้6แผงนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราเอาน็อตเดิมตัวเดิมลูกค้าออกมาก่อนนะครับ เราแกะน็อตตัวเดิมออกมาครับแล้วก็เอามาใส่ ที่ L feed ครับ ตัวนี้ครับ ตัว L feed 12 เซนนะครับ จะสูงหน่อยครับแต่ว่าเรื่องระบายความร้อนใต้แผงได้ดีครับ นี่ครับ L feed นะครับก็จะมียางรองอีกชั้นหนึ่งครับ ตรงข้างล่างครับ นี่ครับ ก็ประมาณตรงนี้ครับอันนี้เอาไว้ยึดรางครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะยึดลงที่รูน็อตนะครับรูเดิมเลยนะครับ ก่อนที่เราจะยึดน็อตนะครับเราก็ต้อง เอา PU นะครับมาใส่ที่รูนะครับที่เราจะยึด L feed ก่อนที่เราจะยึดต้องใส่ PU ครับกำน้ำรั่วน้ำซึมครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็ เอาน็อต ยิงลงไปเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ยึดให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับมี PU ครับแล้วก็มียางรองครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับ นี่ครับ ใส่ PU ลงไปครับ ก็ นี่ครับแน่นหนาครับ นี่ครับเราก็จะทำแบบนี้ครับทุกตัวครับ
ถ้าผมได้เหยียบประมาณ
ครับแน่นหนาครับ ไม่มีรุดครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราใส่ L feed นะครับ12 เซนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยึด L feed ครับผม นี่ครับแน่นหนาครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการยึดรางครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับเรา นำรางเรียวนะครับขึ้นมาติดตั้งกับชุด L feed แล้วนะครับ
ไอ้มาหันตัวลงไอ้เกียวอีลงไปพอดี
นี่ครับรางเรียวครับ
วันนี้ได้มือยิงต่อละก็ว่าจะมาเงี้ย จะเตรียมพวกมาจะ
ขั้นตอนยึดราง ก็ เอาตัว L feed นะครับเข้าไปล็อกกับตัวร่องรางเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เอาไว้ล็อกรางครับ นะครับไปใส่รางครับ ตรงช่วงต่อรางนะครับแล้วก็จะมีตัวต่อให้ครับ นี่ครับ ตัวต่อครับ ตัวต่อระหว่างแผงรางนะครับ นี่ครับก็จะมีหมุดเล็กๆครับสำหรับเชื่อมต่อกาวครับ เวลาเราต่อสายกาวก็จะเชื่อมถึงกัน ทั้งเส้นนะครับชุดราง ครับ
ถามได้อย่าง
เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอน
ถามคนหู
การเดินรางนะครับ รางเลี้ยวเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังเดินท่อร้อยสายนะครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ใต้แผงแล้วก็ใส่ท่อนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับไม่ให้สายแตกกับ ชุดรางเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งรางเดินสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องเข้าหัว MC4 ที่สายก่อนนะครับ สาย PV ครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับเราต้องเข้าหัว MC4 เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ ขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับนี่ครับ เข้าหัวให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับสาย PV นะครับ เราใช้สายเบอร์ 4 นะครับทนแรงดันได้ 1,000 โวลต์นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็ทำการล็อกนะครับล็อกให้แน่นเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้วบวกครับเป็นตัวเมียครับ ฝั่งนี้ครับ เป็นขั้วลบครับต้องเข้าหัว MC4 เป็นตัวผู้ครับ นี่ครับ ที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งลบจะเป็นตัวเมียนะครับ เราก็ต้องเข้าหัวตัวผู้ ไว้ให้ตรงที่สาย PV ที่เราเดินมานะครับ สายชุดนี้จะเชื่อมต่อลงไปที่ตู้ control ครับ ตู้ควบคุมนะครับตู้ combiner ผ่านฟิวส์ครับแล้วก็ผ่านเบรกเกอร์อีกทีนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับ ก่อนที่เราจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับ เราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งนะครับแผง550วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ
อู้ดังๆเลยเท่าไหร่
ก็จะได้ประมาณ45โวลต์นะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมจะขึ้นแผงโซล่านะครับเราต้องเช็คชัวร์ 100% ครับวัดทุกแผงนะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับ มาแล้วครับแผงที่1ครับ นี่ เราเอาแผ่นไม้มาวางนะครับเพื่อเวลา เรานำแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาติดตั้งครับก็จะได้เดินได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้บ้านลูกค้านะครับหลังคาพังเสียหายด้วยครับ รับรองครับผมปลอดภัยครับหลังคาไม่มียุบแน่นอนครับ นี่ครับบนหลังคามีทันชีตครับ เดินบนแผ่นไม้นะครับ นี่ครับแล้วก็ติดตั้งนะครับบนรางเรียวที่เรา ชิดไว้ครับผม นี่ครับแผ่นที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับทั้ง6แผงนะครับวันนี้บนหลังคามีดันชีตเราติดตั้งทั้งหมด6แผงครับ ชุดนี้ประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 1,700 ถึง 1,800 บาทนะครับต่อเดือนครับ ช่วยประหยัดค่าไฟตอนกลางวันได้นะครับ เหมาะสำหรับเปิดแอร์ตอนกลางวัน 1-2 ตัวครับ นี่ครับแล้วก็นำมาเรียงครับ จัดวางให้สวยงามครับ แผ่นที่4ครับขึ้นมาแล้วครับ
ถ้าเอาไปคนละวิดีโอมันตัดต่อง่ายกว่ารู้ป่ะไหน
นี่ครับ วันนี้นะครับเราติดตั้งที่จังหวัดลำพูนนะครับอำเภอป่าสักครับ
โอ้โหเว้ยตัดต่อประจ้าง
อากาศร้อนนะครับวันนี้ อุณหภูมิน่าจะประมาณ43องศานะครับ
ทำแยก
อยู่บนหลังคาก็
วิดีโอแยกกับวิดีโอรวมนี่อันไหนเอาไปตัดต่อง่าย
ร้อนหน่อยนะครับ แต่ว่า
ฮะ
เราก็ ลงไปพักบ้างนะครับ ไม่ได้ทำงานตลอดยาวนะครับ นี่ครับ แล้วก็จัดแผงเข้ามาชิดนะครับเสร็จแล้วใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เราก็ต้องเชื่อมต่อกันต่ออนุกรมครับ6แผงครับ นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็รัด cable tie นะครับ ไม่ให้สายโซลาร์เซลล์ครับไปแตะกับบนหลังคานะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ครับใต้แผงแล้วก็ไม่ให้สาย ลงไปแตะกับบนหลังคาเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว แล้วก็นำแผ่นลงมาวางครับ มาแล้วครับ แผงที่6ครับ วันนี้เราติดตั้ง6แผงนะครับ ขั้นตอนแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ต่ออนุกรมกันครับขั้วบวกต่อกับขั้วลบครับ ใต้แผงก็รัด cable tie ครับ ความปลอดภัยครับต้องเป็นที่1อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของ สายโซล่าได้นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการยึดสายกาวนะครับกับตัวล็อกกาวครับผม กาวครับล็อกสายกาวครับผมเชื่อมต่อ รางนะครับ กับสายกาว บนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ชุดแผงโซลาร์เซลล์ครับก็จะใช้ตัวล็อกกาวนะครับ เป็นตัวป้องกันนะครับเวลาฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ นี่ครับปอกให้เห็นสายทองแดงครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นเลยครับ สายกาวนะครับเราใช้สายเบอร์10ยี่ห้อบางกอกนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ สาย ทุกแบบแล้วก็ต้องใช้ให้ได้มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย PV ครับ สายกาวครับ สายโซลาร์เซลล์นะครับ ต้องได้มาตรฐานครับ นี่ครับเราต้องล็อกทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ เพราะว่าเรายึดรางไว้2แถวนะครับ ก็ต้องใส่ทั้ง2แถวครับ นี่ครับ ใส่สายลงไปแล้วแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ อินเวอร์เตอร์ตู้ combiner ข้างล่างนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับจากภาพมุมสูงที่เราถ่ายไว้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นเวลาเราติดตั้งนะครับ ว่าเราติดตั้งกันยังไงนะครับขึ้นแผงกันยังไงนะครับ เป็นประโยชน์กับลูกค้าครับ เขาก็จะได้เห็นนะครับว่า เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านลูกค้ายังไงนะครับ ได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ ที่สำคัญก็ต้องเรียบร้อยครับสวยงามครับ ทิศทางองศา มุมของแผงต้องได้ครับ ก็จะได้ใช้ ชุดโซล่าเซลล์ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ นี่ครับ นี่ครับ6แผงครับ ครบแล้วครับบนหลังคาครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมนะครับ ในตัวบ้านครับผม ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการติดตั้งนะครับตู้ควบคุมครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์ครับ ตอนนี้เราเดินสายนะครับจากฝ้าเพดานครับลงมา ติดตั้งรางไวเวข้างล่างนะครับ นี่ครับ ข้างบนฝ้าเพดานครับแล้วก็ใส่เฟกเหล็กกันน้ำครับในรางไวเวครับ นะครับ ชุดนี้เป็นตู้ควบคุมบ้านลูกค้านะครับ ตู้ consumer ครับตัวนี้เป็นตู้ combiner ครับควบคุม ชุดโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับตู้ควบคุมครับ อินเวอร์เตอร์ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับเดินท่อร้อยสายนะครับ ติดตั้งรางไวเวครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับตอนนี้เราเดินสายนะครับ PV จากแผงโซลาร์เซลล์ครับลงมานะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ DC ครับเบรกเกอร์จากแผงโซลาร์ครับตัวนี้เป็นฟิวส์ DC ครับเสริกันฟ้า DC ครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ AC นะครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับ RCBO ครับตัวนี้เป็นเสริกันฟ้า AC นะครับนี่ครับต่อสายกาวเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับขั้นตอนนี้เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับผม เบรกเกอร์ นี่ครับเบรกเกอร์ ควบคุมตู้ combiner อีกทีนะครับนี่ครับคุมตัวนี้ครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบระบบนะครับ นี่ครับ เป็น CT กันย้อนนะครับเวลาผลิตไฟได้เกินก็จะไม่ย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับ นี่ครับทุกที่ครับเราก็ติด CT กันย้อนนะครับ เป็นมาตรฐานการไฟฟ้านะครับ นี่ครับไม่มีไฟย้อนแน่นอนครับตัวนี้ครับ ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับระบบโซลาร์เซลล์ครับชุด 3.3 กิโลวัตต์นะครับบ้านคุณนก จังหวัดลำพูนนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมชุดนี้ครับประหยัดค่าไฟสูงสุดได้เดือนละ 1,700 บาทนะครับ นี่ครับวันนี้เราติดตั้งบนหลังคาเมทัลชีตนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณคุณนกครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณมากครับผม